สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อขาด้วยยางยืดกันนะครับ มาติดตามชมกันเลยครับ และสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ จะใช้เป็นตัวยางยืดครับผมเอามามัดเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ผูกไว้กับขาเก้าอี้ครับผม เสร็จแล้วนะครับ บิดข้างหน้า1รอบครับผมแล้วเอาไปสวมไว้ที่ปลายเท้า
เท่านี้ตัวยางยืดก็จะสามารถล็อกข้อเท้าไว้ได้พอดีนะครับ พร้อมสำหรับการออกกำลังกาย มาเริ่มท่าที่ 1 กันเลยครับ
ท่านี้นะครับจะเป็นท่าออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะครับผม เริ่มต้นให้นั่งตัวตรงนะครับผม เหยียดขาออกไปด้านหน้าให้สุดครับผมจนรู้สึกตึงที่กล้ามเนื้อหน้าขา ทำซ้ำนะครับ 10 ครั้งต่อเซตครับผมทำ3เซต ท่าต่อมานะครับเป็นท่าออกกำลังกายตัวกล้ามเนื้อข้อเท้านะครับบริเวณด้านใน ท่านี้นะครับจัดตำแหน่งของขาแล้วก็ยางยืดตามในคลิปเลยนะครับผม บิดข้อเท้าเข้าด้านในให้สุด ทำซ้ำ10 ครั้ง 3 เซตเหมือนกันครับ และท่าต่อมานะครับเป็นท่าออกกำลังกายตัวกล้ามเนื้อข้อเท้าด้านนอกนะครับ จัดยางยืดแล้วก็ตำแหน่งของขาตามคลิปเลยครับผม เสร็จแล้วบิดข้อเท้าออกด้านนอกให้สุด ทำ10 ครั้งนะครับ 3 เซตเหมือนกันครับผม และท่าสุดท้ายนะครับเป็นท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อขาด้านหลังครับผม เริ่มต้นด้วยพันตัวยางยืดรอบฝ่าเท้าให้มั่นคงนะครับ เสร็จแล้วยกปลายยางยืดสองข้างขึ้นมา ถีบขาออกไปด้านหน้าครับผมให้มีแรงต้านจากยางยืดเนาะ ทำซ้ำ10 ครั้ง 3 เซตเหมือนกันครับ